นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น สี่ ห้า เจ็ด สอง เน้น ห้า กับ เจ็ด เลขชุดมั่นใจ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดห้าศูนย์ เลขชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เลขชุดสามตัว หนึ่งสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เด็กเซียนให้เลขงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด นิตยสารผังเลขล็อกงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่นในตาราง สอง เจ็ด สี่ ห้า เก้า เลขชุดสองตัว สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด